สสส.สานพลังภาคี จัดประชุมวิชาการด้านกิจกรรมทางกาย TPAC 2022 ครั้งแรกในไทย ชูยุทธศาสตร์ 3 Active เพิ่มพฤติกรรม กระฉับกระเฉง สร้างสภาพแวดล้อม ปรับเปลี่ยนค่านิยม เดินหน้าฟื้นฟูกิจกรรมทางกายต่อเนื่อง ลดเสี่ยงโรค NCDs
สำหรับการประชุมวันนี้นะครับเป็นประชุมวิชาการด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยนะครับจัดขึ้นครั้งแรกนะครับเป็นความร่วมมือระหว่าง สถาบันวิจัยประชากรนะครับมหิดลโดยศูนย์วิจัยศูนย์พัฒนาวิชาการและองค์ความรู้กิจกรรมทางกายนะครับตลอดจนทางผู้แทนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็สสสเนี่ยเราห่วงใยจากสถานการณ์การมีกิจกรรมทางกายของคนไทยตอนนี้นะครับจะมีจำนวนที่ลดลงนะครับ ก่อนที่สถานการณ์โควิดจะมาที่บ้านเราเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า มีกิจกรรมทางกายเยอะเลยคนไทยมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทางกายเนี่ยสูงถึง 74.6% นะครับพอช่วงโควิดเนี่ยด้วยมาตรการการควบคุมโรคต่างๆเนี่ยทำให้เราไม่ค่อยได้ขยับร่างกายนะฮะสวนสาธารณะปิด นะครับต้องอยู่บ้านนะครับ กิจกรรมทางกายคนไทยลดลงมาเหลือแค่ประมาณ 55% นะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วเราคิดว่าพวกเราจะต้องมาช่วยกันกระตุ้นรณรงค์เรื่องทำให้คนไทยขยับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับการจัดประชุมครั้งนี้ก็คือเพื่อเราจะมาถอดบทเรียนกันนะครับว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเราเห็นอะไรงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับและที่สำคัญคือเราจะมองไปอนาคตว่าถ้าเราอยากให้คนไทยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยจะทำได้บ้างไม่ว่าจะเป็นรณรงค์นะฮะการเล่นกีฬานะครับการ ใช้สวนสาธารณะนะครับการพัฒนาเมืองต่างๆนะครับก็ ถือว่าอีกเป็นนิมิตหมายดีฮะที่เราจะมองไปข้างหน้าแล้วก็มาร่วมทำงานร่วมกันนะครับโดยสสเองก็จะเป็นหนึ่งกลไกที่จะมาร่วมสนับสนุนนะครับ
ครับจริงๆแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายนะครับไม่เพียงแต่การนั่งประชุมเท่านั้นแต่ว่าเรายังมีการจัดประชุมที่เรียกว่า workshop คือการพาให้สมาชิกที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยครับได้ไปเดินร่วมกันในสวนแล้วก็พูดคุยไปด้วยนะครับซึ่งเป็นการริเริ่มครั้งแรกในประเทศไทยนะครับเราเชื่อว่าข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปช่วยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้คนไทยเราเนี่ยมีกิจกรรมทางกายมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ
คนไทยเองมีปัญหาเรื่องการบริโภคอาหารนะครับทั้งในเชิงปริมาณนะครับที่เรากินเยอะนะครับและรายละเอียดของเนื้ออาหารก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวานมันเค็มทานผัก ผลไม้ไม่เพียงพอนะครับเราให้ความรู้คนไทยมาเยอะแต่จริงๆแล้วการให้ความรู้อย่างเดียวไม่พอมันต้องมีระบบกลไกมาหนุนเสริมร่วมด้วยนะครับอย่างการจัดประชุมวันนี้เราก็เป็น healthy meeting นะครับเราไม่ได้มานั่งประชุมอย่างเดียวนะเราต้องขยับไปที่ไหนอาหารที่เสิร์ฟเราก็ต้องเอาอาหารที่ดีต่อสุขภาพเพิ่มผักผลไม้และปริมาณที่พอดีนะครับเห็นว่าการทำงานเรื่องสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้ความรู้รณรงค์อย่างเดียวนะมันต้องอาศัยหลายภาคนะทั้งระบบกลไกนโยบาย กิจกรรมทางกายเนี่ยครับเราจะทำได้เนี่ยต้องมี ระบบภาครัฐมาช่วยสนับสนุนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรามีแผนปฏิบัติการด้านกิจกรรมทางกายระดับประเทศเลยนะฮะซึ่งคุณหมออุดมเนี่ยจะให้ข้อมูลได้ดีมากนะครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรามีพันธกิจหลักๆคือการรักษา ที่ได้มาตรฐานอย่างทั่วถึงนะครับแต่อีกมิติหนึ่งที่ท่านผู้บริหารให้ความสำคัญนะฮะก็คือทำอย่างไรไม่ให้ประชาชนเนี่ยเจ็บป่วยนะครับหรือให้ทำยังไงให้ประชาชนแข็งแรงยาวนานที่สุดในทุกกลุ่มวัยนะครับซึ่งตัวกิจกรรมทางกายคือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเพียงพอนะในแต่ละวันในวิถีชีวิตนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะฮะที่ในปัจจุบันเนี่ยมีสถานการณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการที่ประชาชนมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเพียงพอในวิถีชีวิตนะครับสาธารณสุขเองอาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพราะว่าอยู่ในวิถีชีวิตนะครับเราได้ร่วมมือกับสสส.ร่วมมือกับมหิดลนะครับและที่สำคัญก็คือร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีวัยเรียนอยู่นะครับกระทรวงแรงงานนะครับซึ่งมีวัยแรงงานอยู่นะครับกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีวัยสูงอายุอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายนะครับได้ร่วมมือกันนะครับในการทำแผนเขาเรียกว่าแผนการส่งเสริมกิจกรรมกายพุทธศักราช 2561 ถึง 2573 นะครับซึ่งเราวางเป้าหมายร่วมกันนะครับวางแนวทางการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับและก็วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะใช้ตัววิชาการนะครับมาหนุนเสริมให้แผนของเราเนี่ยขับเคลื่อนไปอย่าง มีความมั่นคงและก็สง่างามมากขึ้นครับ
ครับการดูแลสุขภาพนะฮะมันต้องดูหลายมิตินะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอนะครับทั้งสุขภาพกายจิตสังคมและปัญญานะครับสุขภาพกายนะฮะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยก็คือไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะครับแต่อยากจะเน้นในเชิง positive ก็คือการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับการนั่งนานๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนครับว่าถ้าพวกเราเนี่ยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นในหลายๆรูปแบบนะครับอาจจะเล่นกีฬาออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยานเอาแล้วแต่สะดวกเลยหรือแม้กระทั่งงานบ้านก็เหมือนกันนะครับพวกนี้เนี่ยมันช่วยสร้างเสริมสุขภาพและเราจะแข็งแรงจากข้างในนะครับแล้วเราก็ยังมีภูมิต้านทานที่จะป้องกันโรคต่างๆได้เกิดขึ้นด้วยนะครับก็อยากจะใช้ธีมงานวันนี้นะครับก็คือ ready to move on นะครับ move more get more ก็คือยิ่งขยับเรายิ่งได้สุขภาพดีครับ